อันนี้น่าจะเป็นโปรไฟล์แต่ทุกทีที่เราเห็นน่ะนะคะน่าจะเป็นเพจเนาะนะคะนะยายสมนึกก็ทักทายกับพี่แต้มนะคะนะคะเพื่อที่จะรอรับกำลังใจหรือว่าส่งกำลังใจให้กับเพื่อนได้เลยนะคะเดินทางต่อได้เลยเนาะนะคะ กีปานี่นะคะให้หัวใจสีชมพูสองดวงนะคะน้องเอมี่ก็ทักทายกับพี่ไลล่านะคะสวัสดีค่ะนะคะบางทีถ้าเกิดว่าใช้โทรศัพท์เครื่องเครื่องมือถือนะคะก็จะใช้ไมค์พูดเนาะเราก็ต้องมาตรวจสอบอีกว่าเราพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกอะไรอย่างสุทีจ้าเอจ้าเอน้องไก่ไว้สวอี <laughs> สวจริงๆพี่ทีจริงๆนะตั้งแต่พอเจอเลขห้านี้รู้สึกว่าตัวเองมากับพี่ไลล่านะคะสวัสดีพี่ไลล่าคนสวยจ้านะคะใช่เลยนะคะอันนี้เห็นด้วยนะคะคุณกีปานี่ก็ทักทายกับน้องเอมี่นะคะสวัสดีค่ะนะคะห้องนี้จะเป็นห้องที่เนาะเป็นห้องนอนของคุณสวเขาก็เลยมาขอใช้ห้องเขาสองห้องนี้มีแอร์ก็เลยมาขอนะคะพี่สอนเพจสุทธิสอนก็บอกสวัสดีครับกับคุณศิลป์หนูแก้วด้วยนะคะนะคะน้องดาวสตาร์ลุ่งเรืองทักทายกับพี่สอนนะคะสวัสดีนะคะแต่คือคนที่ส่งกำลังใจในทุกๆทุกๆบ้านหลายๆบ้านอย่างเงี้ยเหมือนอย่างน้องดาวอย่างเงี้ยนะคะโอ้เก่งมากเลยนะการสตอรี่กับพี่แต้มเจนหนองแวงนะคะรบกวนจับไม้จับมือกันด้วยเนาะนะคะเราก็จะได้ไปด้วยกันแล้วก็ไปพร้อมๆกันนะคะนะคะ <laughs> แต่ไปถึงแล้วรถเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะก็เลยน่ารักมากๆเลยคุณตาธัญบุญก็ทักทายกับน้องเดือนคนก็ทักทายทุกคนรอบห้องด้วยจ้านะคะพี่นักการบอกแม่เนียงสวัสดีครับผมนะคะพี่แตงบอกแม่เนียงแม่เนียงอ่าบอกเลยนะคะแล้วคุณกิปานี่ก็ให้อ่าปังๆมาด้วยเนาะนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณดีออนก็บอกว่าสวัสดีค่ะนะคะกับคุณล้นเลอะนะคะคุณไทยกับพี่สอนนะคะสวัสดีค่ะคุณซิตี้สอบคำบอกว่ามาส่งกำลังใจครับขอบคุณมากๆเลยนะคะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะคำที่ ที่ฟังแล้วอบอุ่นอะจริงๆนะคะคือเหมือนอย่างเวลาที่ไก่เข้าห้องพี่แต้มเนี่ยไก่จะไม่ค่อยได้ออกนะคะเพราะว่าไก่จะเปิดไว้แล้วก็เดือนอะไรแล้ว <laughs> เดือนสิบนะคะก็ฝนก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นเนาะนะคะเดือนสิบของไทยเดือนเก้าของสากลน่าจะเป็นดอกชวนชมเนาะนะคะสวยมากเลยนะคะนะคะคุณกมลวันไม่ไม่แน่ใจว่าผ่านหรือยังนะคะถ้าโน่นะคะนะคะ คุณนายแม่บอกปวิยังไม่ผ่านจ้านะคะก็ปวิก็น่าจะรอพี่แต้มนะคะก็จะได้พี่ไก่ค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยมาส่งกำลังใจค่ะพี่ขอบคุณมากๆนะนะคะ น้องบ้านน้องป๋อมแปมคนเยอะมากนะคะเมื่อเมื่อคืนน่าจะประมาณสาม <laughs> พอเห็นอ่าพอเห็นผลงานเด้งมานะคะก็เลยโอ้เข้าไปอีก เข้าไปดูหนังทุกคนจ้านะคะ คุณน้องกิปานีนะคะเดี๋ยวนะคะบอกทักทายกับใคร สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะคะแม่เนียงแม่เนียงนะคะแม่เนียงสงสัยไปทานอาหารแน่นอนเลยนะคะทักทายกับพี่วัชริยานะคะสวัสดีค่ะพี่นางรักนายก็บอกสวัสดีค่ะนะคะกับคุณน่านด้วยนะคะแต่ขอโทษขออภัยแป๊บนึงค่ะ กับพี่ไลล่านะคะสวัสดีพี่ไลล่าคนสวยจ้านะคะใช่เลยนะคะอันนี้เห็นด้วยนะคะคุณกิปานีก็ทักทายกับน้องเอมี่นะคะสวัสดีค่ะนะคะเลยนะคะแล้วคุณกิปานีก็ให้ ปังๆมาด้วยเนาะนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณดีออนก็บอกว่าสวัสดีค่ะนะคะกับคุณล้นเลอะนะคะคุณก็ ขอบคุณมิตรภาพดีๆนะคะเมื่อเจอเจอกับน้องมนแล้วก็มาทักทายกันนะคะนะคะไม่รู้ว่า ผ่านหรือยังเนาะคุณกมลวันตอนนี้ก็สวดได้แค่ทำวัดเย็นค่ะอย่างอื่นทำไม่ได้ละทำวัดเย็นแล้วก็ปกตินะคะต่อจากนั้นนิดหน่อยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะพี่จ้าพี่ซ้อนนะคะน้องบ่าวบอกว่าผมเลิกงานก่อนครับพี่กายนะคะขอบคุณมากๆน้องบ่าวเดินทางปลอดภัยนะคะขับ ขับรถดีๆแล้วก็มือกันไปเนาะแล้วก็จะจับมือกันไปด้วยกันนะคะไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะเราก็จะไปด้วยกันตลอดเนาะนะคะเลยนะคะมีรัศมีด้วยนะคะกับพี่ไลล่านะคะนะคะก็สวัสดีค่ะคุณดีออน Channel นะคะสวัสดีค่ะคุณกายนะคะคุณดีออน Channel ก็คุณกมลวันนะคะก็บอกว่าสวัสดีค่ะนะคะกับพี่วาสนาด้วยนะคะนะคะพี่วาสนาบอกวันนี้เด้งหน้า feed เลยจ้าขอบคุณคุณ เอ ไอ นะคะนะคะ นมกุลนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องเอมมี่วันก่อนคิดถึงน้องเอมมี่ทนไม่ได้นะคะเพื่อนๆคะตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะคะถ้าฝนตกแรงนี่ท่าทางไก่ก็จะต้อง <laughs> ปิดบ้านเร็วนะคะ แล้วจากเพื่อนกันนะคะใช่นะคะไม่ไปวันนี้ก็ไปวันต่อๆไปนะคะเราจะเจอกันเนาะนะคะเราก็จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปให้กำลังเนาะนะคะแต่คือคนที่ส่งกำลังใจในทุกๆทุกๆบ้านหลายๆบ้านอย่างเงี้ยเหมือนอย่างน้องดาวอย่างเงี้ยนะคะโอ้เก่งมากเลยนะคุณตาธัญบุญไม่ทราบว่าทานอาหารหรือยังเนาะนะคะ <laughs> คุณตาธัญบุญเอ่อทุ่มกว่าแล้วแต่น่าจะทานบ่าวแอดเนาะนะคะพี่น่านก็บอกน่านพาราไดซ์การ์เด้นนะอ่านไปอ่านพาราดิส ขอโทษขออภัยนิดนึงเวลาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะคุณนายแม่บอกเราก็ไปให้ได้ทุกบ้านดีที่สุดแล้วก็ นะคะกับพี่แต้มด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณสินหนูแก้วนะคะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้น่าอร่อยจังเลยทานอาหารกับอะไรเนาะนะคะสวัสดีค่ะคุณตาธัญบูรณ์นะคะชินดานนท์นะคะ จริงๆแล้วน้องอาจจะพาเราไปดู รถขณะกำลังเกี่ยวข้าวนะคะปะกันมาปะกันแฮมลูกชายเมื่อกี้บินมาจาก บ้านป้าวิด่วนๆเลยอ๋อ มาเปิดตาไว้จนจบนะคะไปอาบน้ำนะคะสวดมนต์ก่อนอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะน้องไก่นี่จะสวดมนต์แต่ละที เป็นทั้งผู้ที่นะคะให้กำลังใจนะคะแล้วก็มาเติมกำลังใจให้กับตัวเองด้วยเนาะนะคะแต่คือคนที่ส่งกำลังใจในทุกๆทุกๆบ้านหลายๆบ้านอย่างเงี้ยเหมือนอย่างน้องดาวอย่างเงี้ยนะคะโอ้เก่งมากเลยนะไม่ได้เจอเจอกันเลยนะคะสวัสดีจ้าไก่จ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ยากอยากที่จะไปบ้านวิวัฒนานะคะแต่หาเท่าไหร่หาไม่เจอนะคะถ้าเรานะคะคิดถึงคิดถึงนะคะน้องเอมมี่เนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยน้องเอมมี่บอกว่าสวัสดีค่ะพี่ไก่ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะพี่นะคะพี่วัชริยาก็บอกสวัสดีค่ะนะคะกับนายตัวแสบด้วยเนาะนะคะคือจริงๆแล้วบางทีไก่เห็นคนที่กำลังรับชมอะค่ะไก่จะไม่ค่อยค่ะเพราะว่าพี่ไก่ไม่ได้เก็บเวลาเนาะพี่ไก่แค่มาทักทายเพื่อเปิดค่าการมองเห็นกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะก็เดินทางปลอดภัยนะคะ นักนักการนะคะที่ได้เจอวันนี้พรุ่งนี้สวัสดีจ้า เท่าไหร่นะคะ น้องปอมแปมบอกหนูฟังอยู่เด้อนะคะไม่ค่อยได้เม้นขายของโอเคพี่ไก่เข้าใจเนาะนะคะขายของดีๆนะคะเฮงๆนะคะกับพี่แต้มด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณสินหนูแก้วนะคะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนะคะคิดถึงคิดถึงนะคะน้องเอมมี่เนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยน้องเอมมี่บอกว่าสวัสดีค่ะพี่ไก่ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะพี่เลยนะคะมีรัศมีด้วยนะคะกับพี่ไลล่านะคะนะคะก็สวัสดีค่ะคุณดีออน Channel นะคะสวัสดีค่ะคุณไก่นะคะคุณดีออน Channel ก็นะคะนะเพราะว่าช่วงนี้ไป ไปไปล่างเดียว <laughs> ไปล่างเดียว เป็นวันพุธนะคะนะคะก็ทุกๆคนก็ทำงานเนาะนะคะก็แป๊บเดียวนะคะ วันนี้ก็ออกไม่ได้ <laughs> นะคะพี่วาสนาก็บอกสวัสดีค่ะนะคะน้องน้องเดียน้องเดียมาเหรอยังไม่เห็นเลยนะคะ น้องเดียวอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแอบดูสินะคะไม่เปียกฝนนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ปราจีนบุรีฝนตกนะคะนะคะพี่แต้มก็บอกว่าสวัสดีอ่าสตาร์รุ่งเรืองนะ <laughs> พอเห็นอ่าพอเห็นผลงานเด้งมานะคะก็เลยโอ้เข้าไป <laughs> เข้าไปดูหนังแวะส่งกำลังใจขอบคุณมากๆเลยยายสมนึกขอบคุณมากๆนะคะที่มาห้องของน้องมนโอวาทปฏิมากรจังหวัดปราจีนบุรีเนาะนะคะ แล้วก็การจราจรก็ติดขัดด้วยค่ะนะคะ <laughs> แต่ผลงานของอาจารย์ก็ยังโอเคอยู่นะคะยังมีผลงานอยู่เนาะนะคะแล้วก็ อีกแป๊บหนึ่งนะคะอีกอึ๊บเดียว <laughs> นะคะอีกอึบเดียวเขาเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะคะท่านไหนที่ยังไม่ได้จับไม้จับมือนะคะกับพี่แหลมด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะคะแม่เนียงแม่เนียงนะคะแม่เนียงสงสัยไปทานอาหารแน่นอนเลยนะคะทักทายกับพี่วัชริยานะคะสวัสดีนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะพี่นางรักนายนะคะพี่นางมาส่งพลังใจเนาะสวัสดีน้องไก่ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่นางเพจสุดที่สอนออกได้นะคะวันนี้ใจเย็นๆนะคะพี่ตั้มบอกสวัสดีค่ะน้องโลนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็เป็นจ้าพี่ซอนนะคะน้องบ่าวบอกว่าผมเลิกงานก่อนครับพี่กายนะคะขอบคุณมากๆน้องบ่าวเดินทางปลอดภัยนะคะ ขับ ขับรถดีๆแล้วก็นะคะเพื่อนๆคะตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะคะถ้าฝนตกแรงนี่ท่าทางไก่ก็จะต้อง <laughs> ปิดบ้านเร็วนะคะภาษาไทยแล้วจำไม่ได้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ๋อจำได้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยทุกๆท่านนะคะทานอาหารกันเลยค่ะพี่หน้านะคะไก่ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่นาด้วยนะคะแล้วก็หลับฝันดีมีความสุขเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะวันนี้ฝนตกนะคะ ยายสมนึกจะไม่เอา จะไม่เอาโปรไฟล์นี้มานี่น่าจะเป็นโปรไฟล์นะคะใช่ไหม นะบางทีก็ทานอาหารตรงเวลาเหมือนไม่ตรงเวลาเหมือนกับไปกันเรื่อยนะคะนะคะพี่ไลล่าก็บอกสวัสดีค่ะน้องปอมแปมนะคะเอ่อเดี๋ยวนะคะ บายทุกคนจ้านะคะ คุณน้องกิปานีนะคะเดี๋ยวนะคะบอกทักทายกับใคร ห้องนี้จะเป็นห้องที่